นายภานุมาศ ลิ้มสุวรรณ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และมิสเตอร์เอริก บัวชอง ประธานกรรมการบริหาร ELECTRICITE DE France International Networks ร่วมลงนามในข้อตกลงความร่วมมือด้าน Smart Grid และ Renewable Energy ณ ทำเนียบเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย ข้อตกลงความร่วมมือระหว่าง PEA และ EDF International Networks ครั้งนี้ เป็นการแสดงความมุ่งมั่นในการทำงานร่วมกัน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสนับสนุนการแลกเปลี่ยนข้อมูล เทคโนโลยี ความรู้ และประสบการณ์ในการทำงานด้าน Smart Grid บนพื้นฐานของผู้ดำเนินธุรกิจ สาธารณูปโภคไฟฟ้าเช่นเดียวกัน โดยทั้งสององค์กรจะร่วมกันผลักดันให้ประเทศไทยก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายที่ได้วางไว้ เพื่อพัฒนาการดำเนินงานด้าน Smart Grid โดย PEA ยินดีที่จะร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ส่งเสริมและพัฒนาการดำเนินงานตามแผนงาน Smart Grid อาทิโครงการ Advanced Metering Infrastructure Substation Automation Microgrid และ Demand Response ที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ไฟฟ้าและประเทศชาติต่อไป